แซมพ่อบ้านอินดี้พามากินแบบง่ายๆนะครับพี่น้องแต่แซ่บอีหลีถ้าผู้ใดมักแบบสไตล์คือผมนะครับ อืม แบบนั่งจ้ำแจ่วแมงดาป่นแมงดากับผักประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ได้คือกันครับพี่น้องแซ่บ พอแล้วแรงอยู่ครับพี่น้องโอ้พอแล้วพอแล้วคาบอยู่ครับพี่น้อง กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel คือเก่านะครับพี่น้อง โดนๆนานๆเนี่ยมานั่ง อัดคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องมื้อนี้พามากิน แบบง่ายๆเลยสไตล์ผมแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้สุคนก็คิดว่าน่าจะเป็นเมนูง่ายๆแต่แซ่บครับ นี่พี่น้อง ถ้วยแจ่วแมงดาครับพี่น้องหรือป่นแมงดานะครับ นี่ก็ผักล้วนๆนะครับพี่น้องก็มีเชมี่ นี่ครับ หัวหอมแดงนะครับแล้วก็บักแตงแล้วก็ หน่อไม้ต้มนะครับพี่น้องมาบ่บอกกันหลาย มานำกันโลดมาจัดกันเลยครับ นั่งกินข้าวยามบ่ายๆหิวข้าวนะครับพี่น้อง หาแนวกินแบบง่ายๆ มาพี่น้องบ่บอกกันหลายจัดเลยครับ ครับแรก น้ำพริกแมงดานะครับ สุดยอด มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ กับข้างหลังก็คือสวนหน้าบ้านคือเก่าพี่น้อง หามุมมานั่งแบบ เปลี่ยนบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งโดนๆพ้อกันเทื่อก็เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยครับ กับแจ่วแมงดา กับผัก ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ ไผบ่แซ่บแต่ผมแซ่บครับพี่น้องมาพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อสู่ผู้สู่คนนะครับมากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง เนี่ย คือสิว่าบ่เห็น แต่บ่มีหัวแมงดานะครับพี่น้องแต่กลิ่นนี่หอมหอม อื้อหือ หัวผักบัว หินขึ้นดังเลยทีเดียวเชียวพี่น้องผักบัว ขึ้นดังบ่พอออกตาพร้อมครับ น้ำตาไหล เจ้านี่แซ่บพี่น้อง ไอ้ น้ำพริกแมงดาเจ้านี่อยู่ตลาดบางปูแลนนะครับพี่น้อง
ว้าว
ยอด หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ต้มอ่อนๆ อื้อหือ เข้ากันกับแจ่วแมงดา กับป่นแมงดาพี่น้อง บรรยากาศเบื้องหลังก็แดดกำลังดี อื้อหือ กัดหัวผักบัวไปพี่น้อง ในโควิด อิหยังรสชาติแห้งๆเผ็ดๆฉุนๆดึกเข้าไปพี่น้องช่วงนี้ <coughs> แซ่บพี่น้อง ง่ายๆก็แซ่บ แซมพ่อบ้านอินดี้พามากินแบบง่ายๆนะครับพี่น้อง แต่แซ่บอีหลี ถ้าผู้ใดมักแบบสไตล์คือผมนะครับ อืม แบบนั่งจ้ำแจ่วแมงดา ป่นแมงดา กับผักประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ได้คือกันครับพี่น้อง แซ่บ บอกสิเดี๋ยวสิหาว่า บอกว่ามันแซ่บดีเด้อครับพี่น้อง ต้องลองเบิ่ง อื้อหือ ต้มหน่อไม้ หัวผักบัว หรือหัวหอมพี่น้อง อื้อ ออกดัง ออกตา โอ้ หินพี่น้องหิน บักแตงน้อยก็มีพี่น้อง กัด อืม เบิดปานนี้ก็พอแล้วครับพี่น้องก็ถือว่าอิ่มอีกมื้อหนึ่งนะครับแบบเมนูง่ายๆพาพี่น้องมานั่งกินข้าวแบบง่ายๆสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องในช่วงยุควิกฤตโควิดแบบนี้มีหยังก็กินครับพี่น้องแซ่บคือเก่าอืมคำใหญ่อืมยอดแตงพอแล้วแรงอยู่ครับพี่น้องโอ้พอแล้วพอแล้วคาบอยู่ครับพี่น้องน้ำพี่น้องน้ำครับหัวผักบัวหินขึ้นตาง่ายๆแต่อร่อยกับผักบัวพี่น้องกับหัวหอมเข้ากันว่าหอมแมงดาหินแมงดาแล้วพี่น้องเนี่ยดึกหัวหอมเข้าไปอีกบักแตงแล้วก็กับหน่อไม้ต้มนะครับพี่น้องกินกับผักกับกับป่นกับแจ่วนะครับก็อิ่มไปอีกคาบหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นการกินง่ายๆแต่บางคนก็อาจจะมักคือผมก็ได้นะครับพี่น้องอ่าเป็นเมนูง่ายๆเอามาสู่กันเบิ่งนะครับมาเล่าสู่กันกินมาเบิ่งมากินสู่กันฟังหึหรือแนวใดก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับที่แซมพ่อบ้านอินดี้เอามาฝากนะครับอืมมากินให้เบิ่งหาหมู่เจ้าอยากก็ตามตลาดนัดทั่วไปหาซื้อมากินได้นะครับน้ำพริกแมงดากับผักสดผักลวกนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel แจ๋ว